มาแล้วเนี่ย
บีบอยทำหน้าไม่เชื่อว่ะ
เฮ้ยหลับเลย
หลับเลย
เสียงครับ
เขาหมุนอย่างนี้หมุนเสียงจะขึ้น
ชินไงชินแล้วว่าต้องทำอย่างนี้มันถึงจะกลับมาเหมือนเดิม
สวัสดีครับนี่คือ ohana อี พี อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้
ครับ
เมื่อไหร่จะรู้ ไอ้เหี้ยแม่ก็ไอ้เหี้ยขี้คำพูดไม่ได้ไงเมื่อกี้
อันนั้นมันเบสอะไรเบสเหรอมึงไม่เบสอะไรเนี่ยเสียงดังฝั่งนู้น
ไม่มีป้ายแปะหน่อยนะอ้าววันนี้มีแข่งมาเกมมาเล่นมาเกมไอ้นี่มากองมาเกมไงนะไอ้เหี้ย
ไม่ถูกแล้วมีเกมมาแข่งกันเล่น
อ้าวจะมาแข่งกินน้ำเย็นน้ำเย็นๆเลยนะใครเคยกินลูกอมแบบนี้
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่หมดแล้วไอ้เหี้ย
เออนี่คือลูกอมเย็นๆทั้งหมดเลยยี่ห้อด้วยน่ามากมายใครกินอันไหนมากเย็นๆที่ว่าเย็นๆสุด
วันเนี้ย
เอออันนี้เย็นสุด
อันนี้ก็เย็นเนี่ยแตงโมเนี่ย
แตงโมก็เย็นใช่ไหมอันนี้เย็น
ไม่เย็นทุกอันแต่ไม่รู้ว่าไหนมันจะเย็นกว่ากัน
กติกาคือเราจะมีถ้วยโฟมนะครับอ่าปกติเป็นถ้วยกระเบื้องเลยแต่ว่างบหมดตรงนี้เราจะคุมอย่างนี้ทั้งหมดเลยจับคู่แข่งคนละคู่สองสี่หกไอ้เหี้ยป้องไม่อยู่เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเด็กมาฝึกเล่นด้วย
เฮ้ย
เบบี้บอยมาครับ
แจมแจมแจม
แจมเลย
แจมเลยแจมเลย
แจมเลยจับได้
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบบี้บอย
ทำไมเป็นเป็นอะไรเป็นอะไรเราเป็นอะไร
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงผมสั้น
อ้าววันนี้น้องฝึกงานครับผมเบบี้บอยชื่อบอยชื่อเรียกยากมาก
เออ
มาจับคู่กันดีกว่ากำแบหาคู่ครับ
กามแบ
กำแบ
กามแบอุ้ยเฮียยาก
เออมันยากวะปกติมันง่ายมากนะกำแบ
อ่ะเนี่ย
กำแบอ้าวมึงอยู่ไหนมึงอยู่นี่มึงรอคู่ต่อไป
กามแบ
อ่า
ได้ได้กามแบ
อ่า โอ้ยเหนื่อยเลยเฮีย
ยากเลยไม่เคยกำแบแล้วยากขนาดนี้
กำมาสี่ปีแล้ว
โอเคไปดูกันการแข่งขันกันบอล
คู่แรกอาม
เฮ้ย อธิบายอธิบายเพิ่มก่อนนิดนึง
อ่า
กินลูกอมเนี่ยอันไหนก็ได้ที่เราหยิบมากินให้มันละลายจนเราเคี้ยวอะไรก็ได้แล้วแข่งกันกินน้ำให้หมดแก้วใครกินมาก่อนชนะ
หมดขวดหรือหมดแก้ว
หมดแก้ว
แก้วนะ
หมดแก้วพอ อ้าว
สลับสลับ
สลับกันก่อนเอามาจะแข่งกันนี้นะ
เฮ้ยปิดตาปิดตาปิดตาไปแล้ว
โอเค
ขอเสื้อล้างนะ
เออ
ไอ้เหี้ยตรงนี้แบบโอ้โหสบายเลย
อ่ะเลือกเลยเอ้า
อ่ะจับพร้อมกันเลยดีกว่า
หนึ่งสองไป
เฮ้ย
โอเคพร้อมแล้วเปิดดูของตัวเอง
ไอ้เหี้ย
น้อง
อันนี้โหดจัดเรียกขี้หนู
ได้ข่าวว่าเนี้ยโหด
เฮ้ยต้องกินถึงฝ่ามือแล้วนั่นน่ะ
พวกตีน
เฮ้ยแต่ว่าไม่เม็ดเดียว
มึงต้องเอาไม่เท่าเม็ดกูอ่ะ
เออ
เอาไอ้เหี้ยเม็ดกูใหญ่กว่าป่ะ
คนละเม็ดก็พอแล้วอันนี้มันโหดมาก
สบอลเม็ดนึงไงเอาแล้วเอาสักสามเม็ดอ่ะ
สองก็ได้เคี้ยวซ้ายเคี้ยวขวา
สองสองสองได้อยู่โอ้อันนี้มันเล็กพี่หนูด้วยมันคือโหดมากนะถ้ามันแตกออกมาทีอ่ะ
เคี้ยวสองฝั่งนะกำซ้ายกำขวานะสองไม่ได้
โอ้ยบังคับนี่เหรอ
เออ
รักไก่
แต่บอลต้องเคี้ยวนะ
เคี้ยวทั่วปากเลยบอลนะ
มาพร้อมยังพร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้ว
เริ่มเลย เดี๋ยวลองกินพร้อมกันนะลองเคี้ยวหมดปากก่อน
น้ำเย็นแน่
ผมบอกว่าแหละของเราสตรีนอ่ะ
อุ้ยมันบอลดูชิวจังวะ
เดี๋ยวอมไปสักแป๊บนึงก่อนนะอุ้ยเฮียกลิ่นหอยอามออกเลยอ่ะ
ออกจาก
ไม่กินเต่ามึงหน่อยเฮีย
เดี๋ยวมันจะสดชื่น
เฮ้ยไม่ช่วยเลยเลย
วางเคี้ยวให้ละเอียดกลัวๆให้ทั่วปากด้วยโอ้โหน้ำไม่ได้เลยบอกตรงเนี้ย
แค่หายใจเข้าก็แย่แล้วนะ
น้ำลายยังยากอ่ะ
มาได้เนี่ย
บีบอยทำหน้าไม่เชื่อว่ะ
ไก่แล้วกันไม่เชื่อไอ้เหี้ย เฮ้ยหลับเลย
หลับเลยหลับเลย
ขาอ่อนขาอ่อน
เราต้องหงายท้องดิหงายท้องดิ บอลได้แล้ว
ได้ไอ้หมดแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งดิรอเลย ตามเลยตามเลยตามเลย
เกมดิ เติมเติม
โอ้รีบจัด
ไม่รู้จะเกมเลยฮะ
เริ่มครับผม
ใครพูดกันแน่เนี่ย
โอ้โห บาดคอ
ใครได้
อยู่แต่เย็นอยู่นะ
เฮ้ยแต่ลุงนี่เก่งเรื่องแบบว่ารสชาติที่รุนแรง
โอ้โห
แย่เลย
ไม่รู้จะอุดอะไรดีไอ้เหี้ย
บอลครึ่งแก้วน่ะ
อยู่น้ำเหรอ
มึงฝืนดิครับฝืนดิเออมึงต้องฝืนไป
กูว่าต้องน้ำเป็นขวดว่ะ น้อยไปเนี่ยน้อยไปดูดิดูสปอนดิ
เฮ้ย
สปอนหมดแล้วสปอนหมดแล้วไอ้ยายังไม่หมดเลยเนี่ยยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
ไม่ไหวหรอกเม็ดมันโหดเกิน
แสบมากเฮ้ยมันเย็นแล้วก็แข็งมันก็
มันแข็งในคอ
หนาว อ้าวทีนี้บอกกันกลางคันเลยแก้วหนึ่งมันนิดน้อยไป
น้อยไป
ก็ถือว่าเราเป็นคู่ที่โชคดีที่สุดนะอ่าโอเคคู่ต่อไปเจอความหายแน่นอนเพราะว่าจะเปลี่ยนกติกานะครับพี่บอกมาเป็นกินน้ำคนละขวดไปเลย
เนี่ย
อ้าวกูก็นึกว่ามึงจะแบบเริ่มใหม่
ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่มอิ่มแล้วอิ่มน้ำแล้ว
เย็นท้องแสบท้องเลย
อ่าเจอความฮาคู่ต่อไปได้เลย
น้ำขึ้นนี่เลยเหรอน้ำแข็ง
อุ้ย เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องฟิตไว้มาความสนุกเริ่มขึ้นผมต่อไปเป็นคู่พี่มีนและก็เบบี้บอยนะครับนะฮะถ้าพร้อมแล้วเตรียมมือท่านไว้ให้ดี จับเลย
ครับเอาละฮะ
เปิดเลยครับ
บับ
เฮ้ย
โอ้
โหโห
จริงเหรอ
โหโห
อ๋ออันนี้มันเป็นแก๊งแก๊งไอ้ลูกอมแตงโมอ่ะ
เออแก๊งแก๊งแก๊ง
โหดโหด
สูสีสูสี
เออนะอ้าวคนละเม็ดคนละเม็ด
นี่มาแล้วหนึ่งเม็ดป่ะ
ไปเยอะเลย
อ่า
ไม่เอะใจเลยเหรอ
นี่อันนี้เม็ดใหญ่กว่า
ไอ้เหี้ยวางบนมือก็เย็นแล้วอ่ะ
เฮ้ยแอร์ลงอ้าวพร้อมไหมพี่บอยพูดอะไรคำนึงแบบว่าพร้อมครับอะไรอย่างงี้
พร้อมครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นลูกชายระดับแน่นอนเราเกิดมาชายชาติทหาร
เฮ้ย
พร้อมไหม
พร้อมครับ
จิบจิบคอถ้าพร้อมแล้วเคี้ยวเลยครับกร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 บพี่บอยเคี้ยวไหวไหมไหวพันพันพันไหวไหมไหวไหม
กูเนี่ยไม่ไหว
เออไม่ไหวเอาลิ้นดุนเอาลิ้นดุนเอา
ไม่เดี๋ยวเกี่ยวให้มัน
เออให้ให้เปล่า
ให้เปล่า
ให้เลยน้องเด็กจะให้เลยให้พ่อแม่เคี้ยวให้เลยเป็นไรอ่ะมาหมดปากยัง
หมดแล้ว
กลืนกลืนใช่ไหมกลืนยัง
กูยังไม่
เคยเคยกลืนไหม
เคยกลืนไหมปกติแล้ว
แบบว่ากินข้าวไม่กลืนเลย
เด็กข้าวกูอ้วนไงกูอ้วนเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วไข่ทิ้ง
อ้าวหมดยังยังยัง
ได้เลยได้เลยได้เลย
อ่ะได้เลยป่ะได้เลยแข่งเลยนะเดี๋ยวเริ่มนะเอาเอาขวดไว้ใกล้ใกล้ตัว
โอ้ยเหี้ยหนามแม่งปี๊ดจัดเลยเนี่ย
สบาย
เอาละขึ้นเริ่มแข่งขันนะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เริ่มไปครับผมไปแล้วของการแข่งขันการกินน้ำนะครับผมใครเป็นชิงแชมป์โอ้ยไอ้นี่สบายมากสบายมาก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแย่โหดจริง
เฮ้ยเรื่อยว่ะเรื่อยว่ะ
ไอ้นี่เด็กน้ำแข็งเป็นว่าเล่น
เฮ้ย
บ้านทำแข็ง
เฮ้ยจริงเนี่ย
ปกติเนี่ยน้ำแข็งสับสับราดข้าวแดงเมนูเมนูชอบ
เกิดโลกเหนือปะเนี่ย
ทุกวันนี้หาหมีโคโลกแดงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นสมองเลย
ปกติเนี่ยอยู่บ้านไม่แดกน้ำเปล่านะแดกน้ำยาแอร์น้ำยาแอร์แดกทุกวัน
แดกแต่ไอติมนี่ยังบ่นว่าเย็นไม่พอ
ไม่พอ
ซื้อน้ำแข็งมากินอีก
ซื้อซื้อแข็งแห้งอ่ะ
วันนี้ยังไม่ถึงไหนเลยเมนเอาไปช่วยดูน้องไปหมดแล้วเนี่ย
เอาไปลงเอาไปลง
ไงนี่แสบหัวไอ้นี่ไม่เนียนเลยแต่ก็ท้าเลย
เอาไปลงเอาไปลง
ไม่ลงมาท้าเลย
หนาว
ขึ้นสมอง
หนาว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 
มันจะหมดแล้วนะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันขึ้นสมอง
ไม่กินเลยอ่ะ
ไม่กินเลยอ่ะ
ทำไมไม่กินเลยอ่ะ
ไม่กินหน่อยวะ
ชนแก้ว
ชนแก้หน่อยแก้หน่อย
มาเที่ยวกันสองคน
เออข้างในมันเย็นมากนะไอ้ตัวนี้
เอางี้ไม่ต้องลูกอมอ่ะแค่น้ำธรรมดาก็เย็นขึ้นสมองแล้วมึงแดกไปได้ไงวะ
คิดดูกลัวแพ้เฮ้ยหมด
หมดเลยหมดเลย
เอ้ย
จะหมดแล้วเนี่ยมึงเหลือไว้มึงอะไรเนี่ย
เอ้
ยเฮ้ยน้องหนาวน้องหนาวน้องหนาว
หนาวหนาว
หนาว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 
ผมเอาแค่หนาว
หนาวหนาว
อ่ะ
ขึ้นสมองว่ะ
พี่มินได้ไม่ถึงครึ่งแก้วเลย
ไม่ถึงครึ่งขวดเลย
อ้าวสรุปนะครับผมในบอยชนะเองโอเคผมต่อไปเป็นคู่ดิวแล้วก็อูด
เป็นอู๊ดที่ไหนนี่พิวิทไฮเปอร์
พี่เบอร์เหรอเราเพลงสักท่อนหนึ่ง
รู้เห็นเป็นใจ
พอ
พอพอเดี๋ยวเจ้าของเพลงจับ
เออเอาเลยเข้าเกมเข้าเกมถ้ามองเล็งเอาไว้นะแล้วก็เอามือจับไปเลยนะเอาพร้อมแล้วสามสองหนึ่งจับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดียวกันว่ะตรงกันเหรอ
แต่แต่แต่ยังไงก็จับมันเดียวกันได้ด้วยแล้วแต่นะ
君の虜になってしまう
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยเอาคนละสอง
คนละสองไอ้นี่คนแรง
คนละสอง
คนละสองคนละสองกัน
ไอ้เหี้ยดิวมันเก่งไอ้เหี้ยคนละสามไปเลย
เออคนละสามเมตร
คนละสามอมกลางหนึ่งเคี้ยวสอง
ใช่เคี้ยว
ร้านนี้ไม่เอาหลอดแพ็คเลยวะ
อยู่เดียวเงี้ย
เปล่าเลยน่ะ
มาถ้าพร้อมแล้วเข้าปากเคี้ยว
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยสองฝั่งนะเฮ้ยเฮ้ยอมอมมันอ่ะ
เฮ้ยมือลงมือลง
แอบแอบแอบเอาทิ้ง
เออ
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
อยากให้แตกด้วยนะ
ไม่มีให้น้องนะหมดแค่นี้นะตำรวจเริ่มสงสัยแล้ว
ไปให้หมดให้หมดอ่าอุ้ยเอาคนเข้ามา
วุ้นน้ำวุ้นน้ำวุ้น
ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มกินปึ๊บปึ๊บเอาดิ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 โอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่ไม่กลัวเย็นว้าวว้าโอ้ยตายแล้ว
แดกไม่ได้เยอะเท่านี้เอง
ตายตายเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้จมูกโด่งจังวะ
ไม่ใช่
เฮ้ยฝั่งนี้
ไอ้วุฒิลองทำแบบนี้เผื่อมึงจะแบบกินคล่องขึ้นลองลองเออ
เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอน้ำมาดูเลยมึงดูเขาเหี้ยอะไรกินแข่งกันอยู่
ไอ้เหี้ยแข่งกันดูแบบเหมือนนั่งดูเล่นๆเลยอ่ะ
แข่งขันกันอยู่ไม่ได้มีคะแนนให้เอากินดิ
ลืมไปเอาไปใช้ปลายปีเอ้า
เอาคะแนนเก็บไว้บริจาคได้แต่ปีมันบริจาคกัน
ทรมาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงอย่ากลัวดิมึงได้ลงคอไปเลย
เฮ้ยไอ้วุฒิสู้ไหววุฒิสู้ไหว
อุ้ยใส่ไม่ออกเนี่ย
ขึ้นหมอนขึ้นหมอน
เฮ้ย
เจ็บหูเจ็บหู
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยหูแดงหูแดงเกี้ยว
เฮ้ยเออเฮ้ยทำไมนิ้วหูแดงวะไอ้วุฒิแดกดิ
ห่วงห่วง
เอาให้หมดเลยให้หมดกระเดือกกระเดือกทองคำ
เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ
อุ้ยฮึบฮึบฮึบ
แดง
เจ็บหลังแล้วเนี่ย
เอาเร็ว
อย่าไปยอมวุฒิ
เฮ้ย
โอ้ยไปแล้วมันชกแล้ว
เฮ้ยอึดใจ
หมดไปอุ้ยชนชนหน่อยเพื่อนเราเพื่อนกันชนหน่อยชนหน่อยอย่าให้หกอย่าให้หกถ้าหกตัดแพ้โกง
โอ้ยบีบบีบสิวบีบสิว
ไก่ไก่
ไก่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 
ไอ้ไอ้ไอ้นี่มาแล้ว
เฮ้ยเอาไว้สู้ไว้
ไอ้ที่ดื่มเหมือนโฆษณาเลยอ่ะ
เออไอ้ยี่ดิวเล่นดื่มแรงกะให้หกเยอะๆไอ้เหี้ย
รู้ดีรู้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โฆษณาเลยนี่หว่าแล้วเด็กอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ยเด็ดเด็ดด้วยเด็ดด้วยเด็ดน้ำบอกด้วย
เด็ดน้ำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวุฒิทำเป็นยกตามเหี้ยหน่อยเดียววางไอ้สัตว์
ก็นี่ใครชนะครับบอกชนะ
ไอ้โอ้จะไปยอมดิ
แข่งกันเนี่ย
แข่งกันแข่งกัน
เฮ้ย
ไอ้ดิวหน่อยเลย
ครับเดียวเดียวเดียว
ขยับขยับ
เดียวเดียวจะหมดแล้วเนี่ย
เร็วเดียวเดียว
เฮ้ยโอ้ย
เกือบทันแล้วเมื่อกี้ครับถ้าปากถึงขวดทันแล้วโอ้ชนะเดวไปเลยและนี่คือป้องป้องแข่งกับป้อง
อย่างงง
ไม่ได้ตัดคนดูงงตาแตกเลย
เรื่องกูหลายคนนะผิดเป็นไอ้ป้อง
เออ
นั่งข้างหลังนี่มองไม่ออกนะ
มองไม่ออก
เออมองออกอย่างเดียวแต่ไอ้ป้องขี้ใครเยอะกว่านี่
ไม่แล้ววันนั้นเสือกไปปาดหน้าตำรวจ
เออมา
ตำรวจบอกว่าไอ้ป้องมึงนะมึงระวัง บอกกูเปล่ากูไม่เกี่ยวเลย
ล่าสุดไอ้เปเปอร์หมอบอกคุณพ่อเข้าไปในห้องได้นะคะ
เออ
โอ้ย
เรียกแกกูไม่ในห้อง
เออกูยืนเกาหัวอยู่หน้าห้องหมอ
กูยังเหมือนยังเหมือนหน้ากูเนี่ยกูเลยครับผมมีมีช่องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำช่องเกี่ยวกับอะไรพี่
ตกปลาแล้วก็กิจกรรมครอบครัวของเราเนี่ย
ทำกับข้าวหน่อยนึงทำกับข้าวด้วย
อากู Channel เลย
นี่เลยตรงตัวเลยเขาพิมพ์พิมพ์เป็นภาษาจีนนะ
ไม่มี
ไม่มีแป้นให้มึงหรอก
ใช่นี่แหละไม่ต้องอังกฤษ
เรียกว่ากูครับ
เอ๊
อ่าจริงๆแล้วคนนี้อ่ะป้องเนี่ย
เฮ้ยเหมือนจัดอ่ะเนี่ยเหมือนจัดอ่ะ
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
เสื้อเสื้อผ้าบางไอ้อามกับผมเนี่ยอะไรบ้าง สงสัย
เนี่ย
มาแซวอีก
โอ้
อะไรมาได้ได้มาได้
คลินิกคลินิกดูแลเส้นผมการหัวล้านหรือผมบางฮะติดต่อเข้ามา
ได้ได้
เอาตรงนี้ไป
กูว่าไอ้บิ๊กต้นคารุสีบ้านกูยัง
มันเหลือน้อย
กูซื้อมาร้อยห้าสิบบาทเองเว้ยพร้อมแล้วชก
เอาละครับ
มันใช้ต่อไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ของใหม่เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้หนักอยู่
เออไอ้รอบรอบสุดท้ายปะเนี่ย
รอบสุดท้าย
กล่องหมดเลยเม็ดเหมือนกัน
เอ อเลยหมดปะหมดกล่องเลย
โอ้
ตะวันตะวันทำให้ฝั่งนู้น
เออทำให้ฝั่งนี้หน่อย
โอ้โหบ้ากินจะตายเลย
ไม่ตายมีใครเคยกินลูกอมตายมั่งมึงเคยดูข่าวดิ
หนึ่งสองเริ่ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเฮ้ยอยู่ดิ มาน้องป้าอาปาก
ตั้งไข่เลยเริ่มเฮ้ยเริ่มพร้อมกันดิเริ่มพร้อมกันดิ
รู้รู้อมหรือสร้อย
อาปาก
โรยบนด้วย
สร้อยมา
อาปากไว้
มา
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองไป
ไปเดี๋ยว
อาปากดิ
ทำไมชอบเถียงยังเลย
ไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ย
เยอะให้ดังเยอะให้ดัง
เออ
เยอะไป
กินเสร็จแล้วไม่ต้องกินข้าวกลางวันเลย
เฮียแดกลูกอมอิ่ม
เขียวเลยพี่เขียวหน่อยเขียวหน่อยเออ
เขียวเขียวหน่อยดิ
ดูดูหน่อยกัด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 ให้มันแตกหน่อยนิดนึง
เออ
ฟันหน่อยว่าฟันโยกไปยังเนี่ย ฟันไม่โยกนะวันนั้นไอ้เดบิ๊กไปทำฟันคลินิกหมอผมจะถอนฟันหมอแต่แต่ดูที่นี้ใช่ไหมใช่หลุดแล้ว เอาพอแล้วมึงกินก็อร่อยเลยดิ
เฮ้ยดูดิเนี่ยกูแดกหมดอย่างเงี้ยมึงลองแดกดิอ่ะ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
วันนี้วันนี้เฮ้ยมึงได้คืนมั้งวะเนี่ย
มีฟันมาด้วยนะ
มีฟันหลุดก็มาแม่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวความเย็นหายหมดถ้าพร้อมแล้วแข่งที่น้ำครับ
เออ
เย็นเย็นๆนะเย็นเย็นคู่เย็นนะครับผมมาช่วงที่ฝนตกด้วย
เปิดเปิดเปิดหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีแรงเปิดขวดน้ำ
ไอ้เหี้ย
แขนจะหัก
วันนั้นหิวจะตายซื้อปลาป๋องมาเปิดไม่ได้ หิวจัดนั่นเนี่ยข้าวเปล่าเฮ้ยอันนี้อร่อยเลย
ชิมเลยชิมเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจริงอ่ะ
โอ้รอบไป
ช็อตไปแล้วช็อต
เฮ้ยเนี่ยอะไรด้วยเหรอ
มันหิวจัดน้ำมันเยอะไงไอ้น้ำมันน้อยตัวมัน
กินลงนี้แล้วออกทางจมูก
เฮ้ย
มันจะไม่เย็นข้างในมันจะเย็นออกข้างนอก
อ๋อเอาลมเอาลมบอกไม่ใช่น้ำบอก
ไอ้ป้องอย่ายอมเขาที่ตัวมึงเลอะเลย
เฮ้ยบิ๊กแป๊บเดียวเองอ่ะ
เฮ้ยยังป้องแย่เลยอ่ะ
เหลือนิดเดียวเอง
ป้องมึงดูดิ
หรือว่าน้ำข่อยไม่ค่อยเย็นวะ
เฮ้ยน้ำน้ำไม่ค่อยเย็นนะเติมน้ำแข็ง
เย็น
ไม่น้ำแข็งเลยนะน้ำแข็งเลยนะน้ำแข็ง
เฮ้ยจะแข่งกันทั้งวันเลยมั้ง
ไอ้เหี้ยไตไตกีฬาไม่เคยเห็นเหรออะไรอ่ะ
เอาน้ำแดง
เฮ้ย
มึงน้ำไม่เย็น
เฮ้ยเอาวุ้นมะพร้าวใส่ได้ไหมเฮ้ยป้องมึงใส่แค่สองเส้นเลยเหรอ
ไม่ได้คอกู
รู้ว่าคนละใส่
ไม่แล้วคือเขาแกล้งผมไม่มีใครช่วยเลยกรรมการไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอันนี้คือแบบถูกต้องแล้วเป็นเป็นขาวขาวไอ้จัดอ้าวกินทั้งหมดแล้วทุกคน
โอ้ยเหี้ยเลย
หมดแล้วหมดแล้วป้องกินดี
ต่อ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 เฮ้ยไอ้บิ๊กจะหมดไรป้องแล้วดูสู้สู้สู้
เร็วเร็วเร็วหมดแล้วเกมมาเยี่ยมป้องเข้าคอเข้าคอ
ป้องเมื่อกี้อีกนิดเดียวเอง
ลูกอม
เมื่อกี้นิดเดียว
ลูกอมแล้ว
หมดแล้ว
ป้องชนะบิ๊กได้แล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
เฮ้ยมันต้องมันต้องกินน้ำแข็งให้หมดด้วย
เยอะ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วมาไม่ทัน
หมดแล้ว
โอ้ยเหลือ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 
อ้าวสรุป
เออ
ป้องชนะโอ้ไม่ทันว่ะ
เก่งว่ะพี่
ไอ้นี่ไม่ทันแล้ว
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
เดียวเดียวอ่ะโอเคถ้าชอบอะไรแบบนี้ผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โอน่านะครับเป็นกำลังใจให้ครับผมคลิปใหม่มาทุกวันพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์
ครับ
นิ่มอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวอย่าบอกว่าลงคลิปช้าไม่ลงคลิปเลยลงคลิปมาตลอดแล้วนะครับผมห้าโมงเย็นรอติดตามชมด้วยนะผมสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูแล้วทำไมบิ๊กถึงแพ้
ทำไม
วะ
ดูเสื้อ
เออใส่เสื้อแบบว่าเฮียมีอาถรรพ์ก็ดูเนี่ยเรียลบหลู่ลบหลู่แล้วเนี่ยลบหลู่
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าเข้าท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิกไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่า